ยังขั้นสงบยังเอาไม่ได้แล้วจะทำอย่างไร จะพูดอะไรถึงเรื่องขั้นปัญญาความเฉลียวฉลาดแหลมคมยิ่งกว่านี้ซึ่งเป็นอันดับที่ออกไปจากความสงบ ใจหาความสงบไม่ได้จะพิจารณาให้มีความแยบคายทางด้านปัญญา ในแง่ต่างๆของธาตุของขันธ์เพื่อรู้แจ้งแทงทะลุในขันธ์นั้นๆ ไปได้อย่างไร เมื่อจิตก็กำลังฟุ้งซ่านรำคาญหิวโหยตลอดเวลาพาพิจารณาเรื่องอะไรก็สัญญาอารมณ์ก็ ฉุดก็ลากไปเสียไม่เป็นปัญญาไม่เป็นอรรถเป็นธรรมขึ้นมาได้เลยเพราะจิตกำลังหิวโหยด้วยความกังวลกระวายสายแส จึงต้องอาศัยอบรมการ ความสงบ ให้จิตได้มีความสงบตัวนั่นแหละพอจิตมีความสงบตัวได้มากน้อยเพียงไรจิตก็เริ่มอิ่มตัวขึ้นมา พอที่จะมีทางพินิจพิจารณาทางด้านปัญญาได้ไม่หิวโหยกับอารมณ์ดังที่เคยเป็นมา นี่หลักการปฏิบัติเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างอื่น